สวัสดีครับ เพื่อนพี่น้องชาวโรงพยาบาลกรุงเทพอุดรที่รักทุกท่าน ผมพร้อมทั้งผู้บริหาร โรงพยาบาลกรุงเทพอุดรทุกท่าน อยากขอร้องเพื่อนชาวโรงพยาบาลกรุงเทพอุดรของเราทุกคน ได้ มุ่งสู่โครงการ BUD Go Green Together 2024 ซึ่งโรงพยาบาลกรุงเทพอุดรนั้น ได้ตอบสนองต่อ นโยบายของ BDMS ในเรื่องของความยั่งยืน ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนั้น โลกของเราประสบกับความร้อนมากขึ้นเรื่อยๆ ในแต่ละปีที่ผ่านมา จะเห็นว่าเราจะมีอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นเรื่อยๆ โดยยิ่งในฤดูร้อนตามที่เราประสบมา ยิ่งทิ้งไว้นานวันเข้า พวกเราทุกคนจะเดือดร้อนกันหมด ดังนั้นโครงการ BUD Go Green Together 2024 เพื่อลดโลกร้อนนั้น เป็นสิ่งที่ทางโรงพยาบาล ได้ตอบสนองต่อนโยบายหน่วยเหนือ และมุ่งไปสู่ Green Hospital นะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เราจะเน้นในเรื่องของ ความยั่งยืนที่เกิดจากนโยบายหลัก 3 ข้อด้วยกันก็คือ 1. สิ่งแวดล้อมนะครับ Environment ไม่ว่าจะเป็นทางสิ่งแวดล้อมอะไรก็เป็นสิ่งที่เราต้องพยายามที่พัฒนา เรื่องมาช่วยกันดำเนินการตรงนี้ เรื่องของโซเชียลนะครับ S ตัวที่ 2 คือโซเชียล และ เน้นตัวที่ 3 คือตัว G คือ governance เรื่องของธรรมาภิบาลมันเราต้องเอาทั้ง 3 ส่วนหลักนี้มาช่วยกันที่จะทำให้ปรับภายในโรงพยาบาลกรุงเทพอุดรของเรา ให้เกิดประโยชน์ต่อผู้ที่จะมาใช้บริการของเรา ไม่ว่าจะเป็นคนไข้เป็นญาติรวมทั้งเจ้าหน้าที่เราเองนะครับ เพื่อให้ภายในโรงพยาบาลกรุงเทพอุดร ทุกพื้นที่นี้เกิดประโยชน์สูงสุดในการที่จะทำให้ช่วยลดภาวะโลกร้อนนะครับ และทำให้เราเป็นสีเขียวเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนได้ช่วยกัน นอกจากนี้ความคิดพวกนี้ ในเรื่องของการ เรื่องของโลกร้อนนั้นขอให้เรานำไปสู่บ้านของท่านไปแนะนำ ลูกของท่าน พี่น้องของท่านญาติพี่น้องท่าน เพราะเราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ถ้าเราช่วยกันจะช่วยแก้ปัญหาเรื่อง โลกร้อน ซึ่งเรามิอาจจะรอได้อีกต่อไป เพราะว่าทุกวันโลกร้อนที่ทุกวันเพราะถ้าพวกเราช่วยกันจะทำให้สิ่งแวดล้อมเราดีขึ้น ก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ในเรื่องมุ่งไปสู่ โลกสีเขียวนะครับ ก็ฝากทุกคนและเราจะประสบความสำเร็จเรื่องกัน ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ
BUD Go Green Together.